เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วครับ พักกินข้าวกันก่อนครับ มื้อนี้มีห่อหมกใบยอครับ แกงปลาดุกใบยอครับ แกงพะแนงไก่ครับ มาจัดมาให้ครับ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินนะครับ เพราะมีกินอยู่แค่นี้ครับ แต่มั่นใจว่าอร่อยแน่นอนครับ เพราะว่ามีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยครับ มาพักกินกันให้หายเหนื่อยก่อนละครับ แล้วเราค่อยไปสู้ต่อกันครับ จะได้มีแรงครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่ครับ ผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอยู่นะครับ สู้ไปด้วยกันครับ อย่าไปท้อครับ ความสำเร็จรอเราอยู่ครับ โค้ชเข้าเราแน่นอนครับ ไปต่อกันเลยครับ